ฝน
ว่า
ซื้อหัวหมูมาอย่างนี้ล่ะ เอามาไหว้เอามาไหว้เจ้าบ่
อยากหูอีก
มาไหว้ปู่
อืม
เอามาไหว้ผู้ใด
ให้บอกอยู่ว่ะ
เออ
เอาลุงคิดว่าหาไหวหยังมีแต่ซุมนี่เจ้ของไหวเจ้าแม่นบ่
ไหว้เจ้าตัวไหว้เจ้าแม่ไหว้เจ้าพ่อไหว้ปู่ไหว้หยังตัว บนไว้ บานไว้ แล้วก็ อ่า เลยถือเด็กถือหวยร่ำรวยเงินทองก็เลยซื้อหัวหมูมา ปฏิก็เลยเสียมาไหว้ปู่ หรือสิไหว้เจ้าแม่
ลุงคิดว่าข่อยไหวเจ้าแม่หรือไหวปู่
ถ้าให้ลุงเดานะเธอน่าจะซื้อมาไหว้ปู่
อืม
อืมซื้อมาไหว้ปู่ อืม
ผิด
พิษ
อืม เขาเขา
พิษพิษนี่พิษเอา
ถ้าไหวปู่สิบ่ตัดหูสองข้าง
เออไหว้ปู่สิว่าตัดหูสองข้างอืม
อันนี้ไหวท้าวชยัน
ฮึ
ไหวท้าวชยันก็เลยต้องตัดหูออก
ซื้อหัวหมูมาไหว้ผัวนี่นะ
เออ
โอ้แสดงว่าได้เงินน้ำผัวหลายบ่
บ่แม่นได้เงินย่องผัวหลาย
<laughs>
ผัวเข้าไปโรงพยาบาลกินเงินหลาย
จริงเงินหลาย
อืม ทั้งพ่อทั้งลูก
เออ
ก็เลย
คุณพี่น้องครับแผนกสีย่าง
จะได้ซื้อมาไหว้
เออ
เพราะว่า ง้อยากเลยตัดหูออก
เออว่ายากตัดหูออกอืม
อืม ก็เลยว่าเก่ามันมองง่ายๆเด้อ โอ้ยข้าว
ว่ามื้อนี้หุงข้าว
หุงข้าวผัดกะเพราหมู
ผัดกะเพราหมู
อืม
โดนๆกินเป็นกระแซ่บอยู่แล้วไปที่ต้มหม้อให้ยัง สิสิสิลวกก้อนบ่สิต้มก้อนบ่
ลวกหัวท้าวชยันเอ้ยลวกหัวหมู
ก็หุงก้อนจะสิย่างบ่คือจังได
เออลวกครับ
อันนั้นนั่นคือดังไฟไปที่นี่ ไอ้หัวหน้ายักษ์ไอ้ผู้ยักษ์
เอา ลวกให้มันสุกแล้วเราค่อยเขาจึงย่างมันค่อยมันค่อยสุกสุกไว้แล้วมันก็จะ
โอ้
นี่ถ้าเกิดเขาย่างดิบๆเลยมันนานสุกแล้วมันก็จะนั่น
มันโอ้ มันสิเสียรถบ่
มันบ่เสียรสแล้วมันเสีย เสียเวลา
เสียเวลาพี่น้องครับนี่ล่ะที่เขาไปเจอไก่ย่างบางครั้งนี่กับบ่นว่าย่างแบบ ย่างเลยเป็นบ่ ส่วนมากเขาเจ้าอาจจะเอาไป หนึ่งก้อน
ต้มก่อน
เอาไปต้มก้อนกับเบิ้งเอาพี่น้องครับ
ต้มใส่เกลือจำเส้นสำคัญเนี่ยคือเราต้องใส่หัวจีไคร้ใส่ใบมะกรูดแล้วต้มใส่เกลือละลายนิดนึง
อืม
เราเวลาเราพอเวลาย่างเนี่ยเครื่องมันจะบ่ค่อยเข้าข้างในบ่เราต้มให้ใส่ใส่เกลือหลายแล้วก็พวกชูรส หัวจีไคร้แล้วก็ใบมะกรูดเนี่ยพอว่าให้มันหอมเข้าข้างในแล้วก็ให้เกลือมันซึมเข้าในแล้วเราทาข้างนอกแล้วเราย่างมันสิแซ่บทั้งข้างในข้างนอกเลยแต่ถ้าเราย่างนะมันจะเหลืองอยู่กินได้แต่ข้างนอกข้างในมันสิบ่แซ่บ
อืม
พี่ถามสัญญาณนั่นแหละ
พี่น้องครับคันเว้าไปแล้วนี่นางฝนนี่แต่จีเพิ่นกะ ไปฮอดเขาเอ่ยหยังไปเลี้ยนไปจ้างเขาเฮ็ดแนวกินมันบ่โอ้ไปจ้างเขาเฮ็ดกับเขาอยากเฮ็ดเป็น
ขอจ้าง
เฮ้
ไปเป็นกุ๊กเป็นผู้ซอยกุ๊ก
โอ้ เขาจ้างไปเป็นผู้ซอยกุ๊ก
เป็นผู้ซอยกุ๊กแล้วค่ะเจ้ายันเฮาเห็นสูตร
เออ
ตะกี้นะกี่ที่กี่ที่เว้าเรื่องจริงเด้อ
เออ
ซื้อเนี่ยบ่อยากเอ่ยซื้อหรอกคนคนนั้น
เออบ่ต้องเอ่ย
จะน้อยมาเด้อป้าลุน
เออบ่บ่ต้องเอ่ยชื่อเขา
เออ
อืม
จะน้อยมาเด้อ
อืมบ่ต้องเอ่ยชื่อเขา
ฮะ
แม่นบ่
เออบ่ต้องเอ่ยซื้อเขาจะบอกว่าคนคนนี้กี่ที่เดีแล้วกี่ที่แล้วย่างข่อยเห็นสูตรตีสองคนนั้นแล้วลุกขึ้นมาเฮ็ดสูตร
เออถึงสูตร เออไม่ใช่สูตร
เราไปฟังมังมังมักไว้แล้วก็เอามาย่าง
อืม ปที่กับขวางจอบบ่
ตีสี่แล้วเจ้าของตื่นฮะ
จอบเบิ่งบ่ปที่นี่
ไม่ได้เจาะเบิ้งเข้าเจาะเบิ้งเสียมารยาท
เดี๋ยวมายาปที่นี่คือเฮ็ดเป็นปที่นี่ต่อมา
เอ้าสิยาอีสั่งโทรศัพท์ตั้งไว้ตัว
เออ ซุมื้อนี้ซุมื้อนี้เออบ่ต้องไป
ให้กี่ที่หลายมันบ่
จ้างเรียนยาก
ชั่วมือนะ
โอ้ บาซิว
เอาว่าห้าสิบบาท
เฮ้บาซิว เอาตัว
ซื้อไหมลุง
อืมเดี๋ยวเอ่อ เดี๋ยวสิสแกนให้ <laughs> เงินหลาย
โอเคค่ะ เอาค้างไว้นี่ลากัน
เออเดี๋ยวจะมาเอาตังค์เด้ออืม
สดสด
อืมเออปลาซิวปลาที่นี่เอาถามต่อ
ได้มาป่ะล่ะ
มาจะไปเอาเสื้อไปให้
อืม
เออ
เออ
หาลุงมานำเด้อ
จะมาเอาเงินนะครับเด้อ เอ่อบัดที่นี่อ่า สรุปแล้วก็คือว่าตะกี้เขามีการแบบต้องไปเรียนเด้ออยากเห็นกับเขาเป็นต้องเรียน
ตะกี้เพิ่นบอกให้เรียนอ่ะสามหมื่นพุ่นน่ะไผสิมีเงินเงินเดือนสามพันนึงแต่ให้หมู่เรียนสามหมื่นตายจะบอก
เออเงินเดือนสามพัน มาที่นี่เดี๋ยวนี้แสดงว่าหนูจำสูตรมาจาก YouTube นี่แหละพี่น้องครับ มีอย่างกะได้หมด
ตอนแม่นอยู่แต่ว่าจำสูตรจาก YouTube แต่ว่าความจริงมันก็สูตรมาจากเจ้าของน้ำ
เออ เออสูตรมาจากเจ้าของน้ำต้องมีการประยุกต์
คือว่าเฮากินจังซี่แล้วมันแซ่บเฮาก็ปรับเอา
อืมอืม เออเอา
เอาตามสูตรสูตรแต่ละคนบ่คือกันบ่มัก
ครับ เอาบัดที่นี่ ทางพี่กาสิ อ่า เฮ็ดท่านเหรอพี่น้อง อ่า เอา อันนี้คือดังไฟแล้ว
ครับ
ดังไฟโดยคู่ยักษ์อืม ปลาซิว
รู้อย่างฮู้ว่าเป็นหยังไม่ฉลอง
บ่รู้
พอกลับขึ้นมากเลยดีใจ
อีพอขับขึ้นมา
ใช่
อืม
ดีใจเพิ่นแฮงเพิ่นกลับมาประเทศไทยก็เลยฉลอง
อีพอมันกลับมาประเทศไทย
จำ
อืม
ข้างห้องเพิ่นว่าเป็นพ่อ
เอ๋
เพราะว่าเพิ่นเป็นคนที่ข่อยฮัก
เออโอ้พอ
เพิ่นกลับมา
พอมึงเห็นนะ
อืมเพิ่นกลับมาก็ดีใจ
เพิ่นกลับมาประเทศไทยแล้ว
กลับมาดีใจแฮงตั้งแต่ออกโรงพยาบาลพุ่นน่ะ
คือบ่เอิ้นเพิ่นมา อยู่น้ำมาเล่นน้ำ
เอิ้นบ่ได้ คนอยู่ในใจเฮาตลอด
เออเพิ่นอยู่ในใจเฮาตลอดเอาครับ
ถึงเฮาจะเป็นคนบ่มีสิทธิ์ในประเทศไทยแต่เฮามีสิทธิ์ในใจ
เออ
คนได้คือกัน
เออมื้อนี้ก็คือเลี้ยงฉลอง
ฉลองเพิ่นกลับขึ้นมา
พ่อกลับคืนมาสู่ประเทศไทย
ใช่
ถึงแม้ว่า
ขับโรงพยาบาลเลยนะมื้อเช้า
ฮะ
ใจให้
บ่ อืม
เห็นหน้าเพิ่นเลยอยากให้ได้ดีใจ
เออ
อันนี้ก็ยังให้
บ่อืม บ่เส้นเห็นรู้บ่เคยเห็นหน้าจักเที่ย เอาพี่น้องเอาไปสักนี่คลิป แต่ว่าพ่อใดวะ <laughs> กูสงสัยกูจะปิดคลิปแล้ว
แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไป
คลิปต่อไปพ่อใดที่ <laughs> อยากรู้ว่าพ่อใด
โง่
ปริศนา
ปริศนา คือบ่กระจายด้วยล่ะ